นี่ครับตอนนี้จะไปไหนครับเนี่ย ป้าไปไหนครับ
ร้านน้องไผ่ซีฟู้ดนี่ป้ายอยู่นี่
อ๋อแต่ร้านอยู่ตรงไหนคะ
อยู่แหลมฉบัง เราจะมาดูเรือลำใหญ่ๆกัน
อ๋อนี่ทางเข้า
เรือ หน้าเรือสำราญ
ใช่ไม่รู้จะเจอเรืออะไรแหละ
นี่เป็นร้านเป็นทางเข้าของร้านน้องไผ่นะคะที่จอดรถเขาก็มีทั้งซ้ายและขวา เราจอดตรงนู้นเราข้ามถนนมาฝั่งนี้ เป็นร้านแล้วก็มีวิวบรรยากาศทะเล มีคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายเด็ดพริกอยู่นะคะ เนี่ยจะเป็นครัวของเขาเนาะ เอ้ย
ดูสิ เรือมันก็เริ่มเลยเนาะ
อืม
โอ้ เราไปนั่งนู้นข้างหลังกันพะ ข้างหลังโต๊ะเขียวอะได้ไหม อ๋อเขามีงานเลี้ยงเหรอ นั่งหลังได้ไหม
แล้ว
โอ้
ใหญ่มาก
นั่นเรืออะไรอะป๊า
ไม่รู้
เรือบาเต้อะ อืม
โอ้ลูกค้าเขาเยอะเหนื่อยนะ
ขอดูหน่อยนะป่า
น้ำใสไหมแม่ดูน้ำดิ
น้ำใสมาก
ปลาเยอะมาก
อืม มีสปีดโบ๊ทนะนั่นเรืออะไรอยากรู้ว่าเบิร์ต
เหมือนเรือขนรถขนอะไร
มันใหญ่มากเลยเนาะ
ใหญ่กว่าบ้านอีกเนี่ย
อืมยูอะไรไม่รู้เขียนว่ายูอะไรไม่รู้
อยู่นี่ไทย
นี่ใช่
เฮ้ยไม่เห็นหอยด้วย
เหรอ
เนี่ย ชอบ
อืม
แล้วตรงนี้เนาะ
แล้วแต่
แล้วเราตัดเสร็จอะ
ฮะรอพี่ก็เก็บโต๊ะก่อนเนาะ
เดี๋ยวนั่งถ่ายรูปบรรยากาศภายในร้านน้องไผ่ นะครับบรรยากาศในร้านน้องไผ่ เหมือนกับติดท่าเรือเลยนะเรือลำเบ้อเร่อเลยทางนู้น แล้วตรงนี้ก็เป็นเรือประมง ที่นั่งจะเป็นแบบนี้เลยนะเนี่ยนั่งพิงเนี่ยเขาดูปลากัน
ปูตัวใหญ่
มองเห็นบามืด
เฮ้นี่บรรยากาศนี่เป็นบ้านชาวบ้าน มีโต๊ะคือ เห็นไหม ร้านกว้างขวางอยู่นะ ครัวอยู่ตรงทางเข้าเลย เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้แม่จะกินโชว์อุ๊ยตาแอบสวย โอเค
คุณแม่คนสวย
วันนั้นมานะเจอเรือสำราญนะมาจอดตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นู่นมีเรือขนส่งรถ
ไม่อยู่ไหนวะ
แต่วันนี้ไปแล้วเรือสำราญไม่อยู่ เนี่ยจะพาลูกชายมาดูเรือสำราญซะหน่อยกลายเป็นเรือ
ขนส่งรถ
อะไรก็ไม่รู้ลัมเบอร์เลอร์เธอเหรอ โอเคค่ะเดี๋ยวเราอาหารมาก่อนนะ จานที่หนึ่งมาแล้วนะครับอะไรเอ่ย
ยำผักก
โอ้โหู
ดเดี๋ยวชิมให้ดู ชิมก่อนมีชิมไหม ชิมรสชาติ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
นี่เหรอ เป็นไงรสชาติ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
มีกุ้งมีอะไรไหม
นี่ปลาหมึก
โอ้วิน กินปะเอาดิ
โอ๊ย
เอาเลยเลย
มันสวบไม่ได้
มียานกุ้ง
อาหารทะเล
กุ้งก็ไปเอาเป็นชิ้นๆไง
อ๋อเป็นชิ้นๆเล็กๆเนาะ
ปลาหมึกก็เป็นชิ้นเล็กๆพอคำ
อ๋อ โอเค
นี่มีไข่หมึกด้วย
ไหนไหนโอ้โห
ไข่หมึก
อยากกินมากนะ
โอเคเดี๋ยวรอดูอีกจานหนึ่งครับ
ของวินวินนะปลาหมึกแดดเดียว
จานที่สอง
นี
หมึกแดดเดียว่ไหนวินโชว์ดิวิน
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยมากโอ้ยอ่ะ
หมึกแดดเดียวกลิ่นหอมทะลุกระจกเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเอาข้าว
อร่อยอ่ะ
เอาพี่นะข้าว
กุ้งพริกเกลือนะครับเนี่ยจัดการดิ
หนึ่งสอง
ขอเป็นหนูทดลองนะคะ
เอาพริกด้วยดิเอาพริกออก
นี่ไงพริกอยู่นี่
โอเคโอเค นี่เอาตัวริมริมเอาตัวริมริมเอาตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ย เอาเนี่ยเผ็ดเกินอย่าเผ็ดเลย
แค่นี้นี้ ซัดเข้าไปหางก็ไม่เว้น
นี่ นี่
ไง
นี่นี่นี่
น้ำจิ้มอร่อยมากเขาบอก
นี่
ไหนน้ำจิ้มไหนดูดิ
อร่อย
นี่ ผู้ชม
เนี่ย ท่านผู้ชม
ไหนครับ โอ้โหอร่อยจริงร้านนี้ จานนี้ร้อยเท่าไหร่นะ
50
150 150อันนี้ 250วันนี้มีมากัน3คนสั่งแค่นี้นะครับ
หมูไม่มี 250
<laughs> โอเคเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะครับ
อร่อยเนาะ ข้าวอ่ะ
เขาบอกว่ากินนี่สิ
โอ้โห อย่างนั้นเลยเหรอวิน ยำผักกูดนี่ต้องแกะรอย แล้วไปทำกินที่บ้าน ไม่รู้จะได้อร่อยเหมือนเขาเปล่า อร่อย
กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้โห
อืม
โอ้
นี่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 
ไหนน้ำจิ้มเป็นไง
อืม
ไม่ได้สวัสดิการนะ
เผ็ด วินกินข้าวเลย อือหือ วินก็กินอร่อยจังเลยอ่ะ กินหน่อยสิ ปลาหมึกแดดเดียวก็อร่อย เดี๋ยวไปทำให้วินกินที่บ้าน ทำไม่เป็นอีก วิน ไม่เหรอ อืม
แนะนำอะไรมั่ง
ยำผักกูดอร่อยมาก
เห็นหรือเปล่า
แล้ว
วินเดียชูทำไมอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้เขาชูอ่ะ โอ้นี่กินของโปรด วันนี้กินข้าวเยอะเป็นพิเศษเอาวินโชว์อีกชิ้นสิลูก
อืม
ชิ้นนึงชิ้นโอ้โหนี่นี่นี่ของแท้เลย
อ่ะ อืม
เยอะแล้วครับ
เอาเลยเรากินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
อ๋อกิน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 
กินโชว์หน่อย
กิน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 
เอาเขาเค
อ่าเอากิน
เดี๋ยวเคี้ยวให้หมดปากก่อนแล้วค่อยโชว์
สวมชิ้นหนึ่งละ
ด้วย ลุย อืมข้าวด้วย
หมึกแดดเดียวอร่อยจริงนะครับร้านนี้250 บาท
อือหือ
นี่ของเขาเอ็มแพร
เออกินเลยกินเลยเด็ดเด็ดเด็ดผักกินด้วย
แม่ของแม่เหรอ
เออกินเลย มันมืด นั่งนั่งเออ เออนั่งเฉยแล้วเอาไงนะ
อ่ะกินอิ่มแล้วกลับโรงแรมก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยลุงงี้ วินนี่ครับวินนี่บ๊ายบายก่อนเร็ว
อาวินบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อย่าลืมอะไรครับนะอย่าลืมอะไรครับ
บ๊ายบายคุณผู้ชมก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องวินเฟมิโลด้วยนะ
แล้วพรุ่งนี้วินวินจะพาไปไหนต่อ
คุณก็จะพาไปอากาศ
อวกาศได้เลยครับ
พาวินวินไปเดินยานอวกาศเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องวินวินแฟมิลี่ด้วยค่ะ